มีเต่าไหมล่ะ
เต่ามีครับแต่ว่า ไม่ค่อยขึ้นมาครับเพราะว่า
ไม่ค่อยขึ้นมาละ
ใช่ เพราะว่าตอนนี้อากาศมันเย็นแล้วไง
อืม
เต่ามันจะขึ้นมาเฉพาะตอนที่มีแสงแดด
อ๋อเหรอ
ครับถ้าไม่มีแดดเขาจะไม่ขึ้นมา
อ๋อ นี่ปลามาแล้วนะมากินแล้วล่ะ ตัวมันเล็ก
ใช่
นั่นอะไร ขนมปังเหรอ
ใช่ครับขนม
นึกว่าเมื่อกี้นึกว่ามันเป็นกลวยแล้วมันนะ ไม่อยู่กลวยอ่ะ
มันกลัวคนไงก็เลยไม่มา
อืม
ใช่
ไอปลาอยู่ในตัวใหญ่ๆนะ
ใช่ครับตัวใหญ่แล้วก็มันช่วงนี้ฤดู ออกลูกอ่ะ
อืม
เขาออกลูก
ลูกมันเยอะเหรอ
ใช่ครับก็จะพาลูกมากิน
ไอ้ส่วนใหญ่มันเป็นปลาอะไรอ่ะ
เป็นพวกปลาช่อนนะครับปลาช่อนแล้วก็พวก
ปลาช่อน
ปลาชะโดอะปลาช่อน
แล้วมีปลาดุกไหมอ่ะ
ปลาดุกมีครับ
ไม่รู้เลยเหรอ
แต่ว่า ปลาดุกเขาจะไปอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อมีปลาเยอะแยะนะ
ฝั่ง ถ้าที่แบบนี้ปลาดุกมันจะไม่มา
อืม ส่วนใหญ่มันเป็นปลาช่อน
ใช่ครับ ส่วนปลาตัวใหญ่ๆปลาทับทิมปลานิลพวกเนี้ยมัน
อืมอืมอืม โยมอยู่นี่ป่าเยอะ
แต่ส่วนมากปลาดุก ถ้าตรงมีหญ้าปลาดุกจะมีเยอะครับ
อืม
ถ้าตรงนี้มัน ที่แบบนี้ไม่มี
ตอนนี้ปลามันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ถ้ามีแล้วมันแต่มันตัวมันเล็กๆอะ ตัวใหญ่อะมันอยู่ลึกๆนะ น้ำลึกๆ